Portfolio กับ Interview มันสำคัญไหมอะจริงๆสำหรับเราอะเราคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าคะแนนสอบแบบ SAT กับ IELTS อะมันคิดเป็นแค่ 50%แบบแค่เท่านี้ใช่ไหม อีกครึ่งหนึ่งก็คือ Interview กับ Portfolio เลย พี่ๆเขาทำเหมือนแบบ Interview จริงๆเลยอะเพราะว่าคำถามก็ค่อนข้างตรงเลยแบบแล้วบรรยากาศอะยิ่งใช่ <laughs> ก็เลยจะทำอยู่แค่ 2 อย่าง ช่วงก่อน Interview ก็คือมู ไปมูแบบพี่ช่วยหนูมาตั้งแต่ต้นจริงๆ จนถึงจบประมาณแบบปีหนึ่งเลยอะค่ะ ตั้งแต่แบบคลาส portfolio จนถึง interview จนแบบได้ไป interview จริงๆอะคือมันแบบนานมากที่พี่อยู่กับหนูแล้วก็แบบคอยฟังหนูแล้วก็ให้คำปรึกษาดีๆ คอยให้กำลังใจตลอดเลยอะค่ะหนูแบบซึ้งใจมาก แล้วพอลองอะก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าพี่ๆเขาช่วยไกด์เราไปในแบบทางที่ถูกต้องต้องทำยังไงบ้าง ถ้าเราแบบเจอมันจริงๆอะเราน่าจะรู้จักกับมันดีกว่าคนอื่น
ซึ่งเพราะว่าแบบเราได้แลกเปลี่ยนความคิดกันอะมันทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองใหม่ๆแบบเยอะไปหมดเลยที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปถ้าเกิดเราแบบเรียนคนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมันเลยแบบดีมาก
มันเลยทำให้รู้สึกว่า mock interview อะมันสำคัญมากเพราะมันเหมือนเป็นการเช็คความพร้อมของเราเลย แล้วตอนเรียน interview เสร็จพี่ๆเขาก็จะเหมือนให้เทคนิคเราเยอะมากว่าเออต้องทำยังไงเขาถึงจะคิดว่าแบบเราอยากเข้าคณะเขาจริง ๆ สวัสดีค่ะ ชื่อไอเดียนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเรียนที่คณะ BAScii จุฬาแล้ว ก็เลยอยากจะมาพูดถึง journey ของการสอบเข้าไปคณะนี้กัน ว่าต้องเจออะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าควรจะเตรียมพร้อมยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ทำไมถึงเลือก BAScii จริงๆ ตอนแรกอะก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าแบบเออ BAScii เขาสอนอะไร จนเราได้แบบไปลองศึกษาจริงๆ ใช่ป่ะแล้วมันแบบน่าสนใจมากๆอะเพราะว่าเขาเป็นการสอนแบบ project based learning แล้วทำให้เราอะได้ลองทำจริง ๆ อย่างเช่น เราจะได้ลองทำสตาร์ทอัพของ BAScii ใช่ไหมตั้งแต่ต้นเลยเราก็ได้ถูกไกด์จากคนใน field นี้จริงๆอะที่เขาจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวของเขาอะมาสอนเราได้ทำให้มันดูแบบน่าสนใจมากๆ เราก็เลย aim แค่คณะนี้เลยจนตอนจบ ส่วนคะแนนที่ใช้ยื่นเข้าไปจะเป็นคะแนนภาษาอังกฤษกับเลข คนโดยมากก็จะใช้ SAT กับ IELTS ยื่นกัน แต่จริงๆ มันมีแบบข้อสอบหลายตัวมากที่ใช้ยื่นได้ แนะนำให้ไปอ่านจากเว็บเขาจะดีกว่า เพราะว่ามันมีเยอะอยู่ แต่ว่าคะแนน SAT ถ้าเกิดของ SAT Eng ก็จะไม่ต่ำกว่า 500 ส่วนเลขก็จะไม่ต่ำกว่า 640 IELTS น่าจะไม่ต่ำกว่า 6.5 ถ้าได้คะแนนมากกว่าขั้นต่ำก็จะดีมาก เพราะว่าจะเหมือนเป็นการ save ตัวเองได้ แล้ว portfolio กับ Interview มันสำคัญไหมอะจริงๆสำหรับเราอะเราคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าคะแนนสอบแบบ SAT กับ IELTS อะมันคิดเป็นแค่ 50%แบบแค่เท่านี้ใช่ไหม อีกครึ่งหนึ่งก็คือ Interview กับ Portfolio เลย ก็เลยคิดว่ามีความสำคัญมากๆ ซึ่ง Portfolio อะมันสามารถโชว์แบบ character ของเราได้จริงๆนะ ว่าแบบเออเราอะสนใจอะไรชอบทำอะไรบ้าง มีตัวตนเป็นยังไงทำให้กรรมการเขาอะจะรู้จักกับเราอะได้ดียิ่งขึ้นทำกิจกรรมเยอะๆแล้วก็ present ตัวเองดีๆ แล้วพอมารู้ว่าแบบเออมันสำคัญจริงๆอะก็เลยตัดสินใจมาเรียนพี่สร้อยพี่สอน จริงๆ ตอนแรกอะพ่อเป็นคนเจอ แล้วก็เลยส่งลิงก์มาให้ในไลน์ว่าแบบเออสนใจอยากเรียนไหม ตอนนั้นประมาณ 1 ปีพอดีก่อนที่จะแบบถึงตอนส่ง ก็เลยโอเคลองดู แล้วพอลองอะก็รู้สึกว่าแบบเออไม่ผิดหวังเลย เพราะว่าพี่ๆเขาช่วยไกด์เราไปในแบบทางที่ถูกต้องต้องทำยังไงบ้างทำให้เราอะมีความพร้อมมากๆ พอยื่นปุ๊บก็เลยสบายใจ ในส่วนของ Portfolio พี่ๆเขาก็จะเน้นให้เราเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด คือเหมือน be the best version of yourself เลยอะก็คือจะไม่ force ให้เราแบบเออทำกิจกรรมนู้นนี้นั้นที่เราแบบไม่ได้ชอบอะเขาจะปล่อยให้เราทำในแบบสิ่งที่เราชอบจริง ๆ แล้วพอเราทำกิจกรรมนั้นๆเสร็จ พี่ๆเขาก็จะช่วยแบบไกด์เราเขียนต่อ เออต้อง present ตัวเองยังไงบ้าง หรือต้องแบบเรียงลำดับยังไง มีจุดโฟกัสยังไงให้มันเข้าตากรรมการ อย่างที่พี่ๆชอบบอกว่าให้ show passion ส่วน innovation idea เขาก็จะช่วยเช็คว่าแบบเออเรายังขาดอะไรอีกไหม หรือว่าแบบเรียงลำดับ infographic มันโอเคบ้างไหม ก็คือจะเหมือน double check ให้กับเราทำให้งานมันพร้อมมากขึ้น ช่วงที่เราเก็บ portfolio น่าจะเป็นช่วงที่เราอะลองทำอะไรเยอะที่สุดในชีวิตแหละ <laughs> อย่างมีตอนหนึ่งไปฝึกงาน เราอะบินไปฝึกถึงแบบหาดใหญ่คนเดียวเลยอะแล้วก็ไปนอนบ้านญาติเอา แล้วก็ได้ลองทำอะไรแบบเยอะๆที่ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย เพราะมันจะโชว์ว่าแบบเออเราอะ step out of my comfort zone จริงๆ คิดว่าลองทำอะไรเยอะๆ จะได้รู้ด้วยว่าเออเราชอบไม่ชอบอะไรบ้าง หรือว่าเราเก่งเราถนัดอะไร ส่วน innovation เราคิดว่าเราเลือกจากแบบสิ่งรอบตัวน่าจะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราแบบเจอมันจริงๆอะเราน่าจะรู้จักกับมันดีกว่าคนอื่น อย่างเราอะเราเลือกที่จะทำเกี่ยวกับ BTS เลย เพราะว่าเราขึ้น BTS แบบอาทิตย์หนึ่งหลายวันมากๆ แล้วขึ้นทีก็คือมากกว่า 10 สถานีต่อครั้งเลยอะอย่างเงี้ยทุกครั้ง ก็เลยคิดว่าแบบเออเอาเรื่องนี้มาทำแล้วกัน เพราะว่ามันกระทบกับเราจริงๆ นี่ก็จะเป็น Infographic Innovation ที่เราทำออกมา ในส่วนของบรรยากาศการเรียนสัมภาษณ์ มันก็คงต้องมีแบบมีความกลัวบ้างว่าเออจะพูดหรือว่าแบบ impression เราจะเป็นยังไง แต่ว่าเราอะด้วยความที่รู้จักกับพี่สร้อยพี่สอนมาจากคลาส portfolio มันเลยแบบแอบเกรงน้อยลงนิดนึง เอออย่างน้อยเราก็ยังแบบมีพี่เขาอยู่ตรงนั้น <laughs> แต่ว่าพอแบบได้เรียนจริงๆอะคือมันชิลกว่าที่คิดนะ คือมันไม่มีใครแบบมานั่งจัดกันหรืออะไรเลยอะคือทุกคนจะแบบตั้งใจเรียนมาก แล้วก็นั่งฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดอย่างนั้นเลย
ซึ่งเพราะว่าแบบเราได้แลกเปลี่ยนความคิดกันอะมันทำให้เราแบบได้เห็นมุมมองใหม่ๆแบบเยอะไปหมดเลยที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปถ้าเกิดเราแบบเรียนคนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วมันเลยแบบดีมาก เพราะว่า
พูดไปพี่เขาก็จะ feedback เรา feedback คนอื่นทำให้เราแบบได้ยินแบบ feedback หลาย ๆ รูปแบบมากทำให้เราเอามาปรับใช้กับคำตอบของเราให้มันแบบดีขึ้นไปอีกได้ แล้วถึงมันจะเป็นเรียนแบบกลุ่มอะแต่พี่ ๆ เขาดูแลแบบทั่วถึงจริง ๆอะคือในทุกคลาสทุกคนจะได้ตอบหมดเลย คือทุกคนจะได้ participate ในคลาสนั้น ๆ ตลอด ซึ่งมันดีมากจริง ๆ ก่อนที่จะเรียน interview เป็นคนที่ติดพูดแบบค่อนข้างเร็วนิดนึงเหมือนพอมันตื่นเต้นแล้วมันลนอะมันจะพยายามพูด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 ซึ่งมันก็เลยจะแบบทำให้คนฟังอะเขาฟังยากแล้วก็เหมือนฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วยิ่งความคิดอะมันแบบไม่ค่อยเรียงลำดับเป็นขั้นตอนเท่าไหร่แล้วก็แบบวกไปวนมาทำให้คนฟังเขายิ่งแบบงงเข้าไปใหญ่เลยอะแต่ว่าพอหลังเรียนเสร็จ เพราะว่าพี่เขาแบบสอนอะไรมาเยอะมาก จนทำให้เราอะเข้าใจคณะเขาจริงๆแล้วมันมั่นใจขึ้นทำให้พอเรามั่นใจอะเราค่อยๆพูดได้พูดแบบเป็นระเบียบมากขึ้น คนที่เขาฟังอะเขาก็จะฟังแบบจับใจความได้ง่าย ครั้งเดียวก็จบไป แล้วตอนเรียน interview เสร็จพี่ๆเขาก็จะเหมือนให้เทคนิคเราเยอะมากว่าเออต้องทำยังไงเขาถึงจะคิดว่าแบบเราอยากเข้าคณะเขาจริง ๆทำให้เราเหมือนแบบเป็นแฟนคลับเขานิดนึงอะว่าเออเราสนใจจริงๆนะว่าอยากเข้าให้เราแบบเป็น first choice ของเขาเหมือนที่เขาเป็น first choice ของเรา ส่วนเรื่อง mock interview เนี่ยคิดว่าควรทำจริงๆนะ เพราะมันเหมือนเป็นการเช็คตัวเองแบบครั้งสุดท้ายแล้วอะว่าเออเราจะทำยังไงในสถานการณ์จริง เพราะว่าพี่ๆเขาทำเหมือนแบบ interview จริงๆเลยอะเพราะว่าคำถามก็ค่อนข้างตรงเลยแบบแล้วบรรยากาศอะยิ่งใช่ เพราะพี่ๆเขาจะไม่ได้แบบยิ้มเหมือนปกติอะเขาจะแบบทำหน้านิ่งๆ ดูสุขุมขึ้นมาเลยอะเราก็จะแบบโอเคต้องตอบยังไง ซึ่งเขาก็อาจจะแบบยิงคำถามที่มันนอกเหนือจากที่เราคิดทำให้เราได้แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยอะว่าเออถ้าเราอยู่ในสถานการณ์จริงอะเราควรจะรับมือกับมันยังไง ซึ่งพอเหมือน mock interview เสร็จใช่ไหม พี่เขาก็จะ feedback เราว่าเออเราควรแก้ยังไงหรือว่ามันดีแล้ว ให้แบบฝึกอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่า mock interview อะมันสำคัญมากเพราะมันเหมือนเป็นการเช็คความพร้อมของเราเลย ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสให้ได้ทำอะก็ควรจะแบบคว้าไว้แล้วก็ทำเลย แล้วช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะสอบสัมภาษณ์ พี่เขาแบบน่ารักมาก แล้วก็จัดงานที่ชื่อว่า Boot Camp ขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็น feel เหมือนงานที่ทำให้คนที่กำลังหมดไฟ หรือว่ากำลังเครียดกดดัน ให้แบบกลับมามีไฟ แล้วก็ผ่อนคลายขึ้น เพราะว่าเหมือนพี่ๆเขาอะจะจัดกิจกรรมให้เราได้เจอคนที่เขาสอบติดไปเมื่อปีที่แล้วว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้เราอะได้ไปเจอกับเพื่อนๆในคณะก่อนด้วยเพราะพอเราเหมือนได้เจอกับเพื่อนๆแล้วอะเราก็จะรู้สึกแบบดีขึ้นเพราะเหมือนเราได้แบบ socialize แล้วก็คุยกัน แล้วก็แม่ของพี่เขาอบคุกกี้มาให้ ซึ่งมันอร่อยมาก <laughs> แล้วพี่เขาก็ยังเตรียมแบบของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบพวกเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยอีกทำให้เหมือนไปงานก็คือได้หลายอย่างมาก รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากที่พี่ๆจัดขอบคุณค่ะ ก่อน interview น่าจะเป็นช่วงที่เครียดที่สุดในชีวิตแล้วอะมันจะแบบกดดันมากกดดันแบบเหมือนที่ทำมาทั้งปี มันจะถูกตัดสินด้วย2วันก็คือวัน interview ทั้ง2วันเลย ก็เลยจะทำอยู่แค่2อย่าง ช่วงก่อน interview ก็คือมู <laughs> ไปมูแบบ สองราชการก็ไปไหว้ไปขอพรไปให้เขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ก็คือจะไปพร้อมกับเพื่อนเลยที่เหมือนอยากเข้าจุฬาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าที่เนี่ยขลังมากด้วย ก็คือใครขอก็จะติดที่นี่เลย ก็เลยโอเคลองดู แล้วอีกอย่างอะถ้าเรามูแล้วอะแต่เราไม่ทำจริงมันก็ไม่ได้ <laughs> ก็เลยโอเค ฝึก mock interview กับเพื่อนกันแบบผลัดกันพูด แล้วพอพูดก็ผลัดกันคอมเมนต์ดูว่าโอเคมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันแก้ได้อีก ก็แก้กัน เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันจริง แต่เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเครียดมากอะถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาแล้วมันจะแบบรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ คือมันไม่ใช่แบบเรื่องผิดหรือว่าแบบโอเวอร์เลย ก็คือถ้าเครียดแล้วมันกดดันมากๆ ก็ปล่อยมันออกมา แล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้น แล้วก็จะรู้สึกสงบขึ้นอย่างนี้เลย ก่อนสัมภาษณ์ว่าเครียดแล้ว แล้วพอแบบไปถึงวันสัมภาษณ์จริงอะจะเป็นวันที่เครียดที่สุดแบบเครียดจริง ๆ แล้วอะอันเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนแบบอันเนี้ยคือก้าวสุดท้ายแล้วอะแบบเราเข้ามาที่เนี้ยก้าวหนึ่งแล้ว แล้วอันเนี้ยคือมันจะแบบมันใกล้จะแบบถึงจุดตัดสินแล้วอะเพราะงั้นช่วงนั้นก็จะแบบกินไม่ลงแบบมันจะเครียดมากจริงๆอะส่วนคำถาม interview ตอนแรกมันก็จะเป็นเหมือนทั่วไปเลยก็คือแนะนำตัวทำไมที่นี่ก็จะ feel แบบคำถามที่น่าจะต้องเจออะอยากสักสองสามคำถาม แล้วเสร็จปุ๊บเขาจะเริ่มถามจากพอร์ตของเราอะว่าเราใส่อะไรไปว่าแบบเอออันเนี้ยทำอะไรบ้างหรือว่าเขาก็จะถามเรื่องพอร์ตเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใส่อะไรไปในพอร์ตอะควรจะอ่านอีกรอบ แล้วก็ควร make sure ว่าเออเราเข้าใจมันจริงๆ เพราะเราจะได้ตอบเขาได้เพราะว่าถ้าเราตอบไม่ได้อะมันจะแปลกนิดนึงเพราะเหมือนเราทำมาแล้วแต่เราตอบไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยโอเค make sure double check port ทั้งหมดให้เราเข้าใจเนื้อหาจริง ๆ ตอนที่เราเข้าไปในห้องสัมภาษณ์อะอันนี้แนะนำส่วนตัวนะว่าให้ยิ้มไปเลยอะถึงเราจะเครียดเราอยากร้องไห้ก็ให้ยิ้มไปก่อนยิ้มแบบยิ้มให้เขาคิดว่าโอเคคนเนี้ยเป็นคน nice ดูน่าคุยด้วย แล้วเขาอาจจะใจดีกับเราขึ้นนิดนึง อันนี้อาจจะคิดไปเองแต่ว่ามัน work นะ ก็คือโอเคยิ้มไปก่อนให้ first impression ของเราอะมันดูดีมาก แล้วก็เขาก็จะ nice กับเรา แล้วพอเข้าไปอะเราจะเครียดน้อยลงจริงๆอะเพราะมันเหมือนเราต้องโฟกัสกับการตอบคำถามของเขาเลย เพราะงั้นสมองเราก็จะเริ่มทำงานแล้ว มันก็จะไม่ค่อยไปแบบเครียดเรื่องตื่นเต้นอะไรแล้ว มันก็จะแบบโฟกัส หลังจากสัมภาษณ์เสร็จมันก็จะมีวันที่ไปสอบเป็น aptitude กับ assessment test ซึ่ง aptitude อะมันจะคล้ายๆแบบข้อสอบวัด IQ นิดนึง เขาก็จะมีเวลาให้แล้วก็มีข้อสอบ เพราะงั้นอยากให้ไปโฟกัสกับแบบ interview หรือว่าอย่างอื่นมากกว่าที่จะเครียดอันนี้ ส่วน assessment อะมันจะเป็นการทำงานกลุ่มกับเพื่อนในคณะ แล้วก็จะเป็นการช่วยกันคิดหา innovation และแล้วก็ถึงวันประกาศผล <laughs> วันประกาศผลอะเป็นวันที่ตื่นเต้นอะแบบรู้สึกกินอะไรไม่ลงเลย รู้สึกแบบมันถึงวันนี้แล้ว แล้วคณะ BAScii วันนั้นอะมันเหมือนประกาศช้ากว่าคณะอื่นๆด้วยนิดนึง แล้วพอประกาศอะตอนนั้นก็แบบกำลังจะออกจากบ้านไปโรงเรียนแล้วแบบช่วงบ่ายใช่ไหม แล้วพอเขาแบบอีเมลเด้งเข้ามา ตอนนั้นแบบใจอะตกไปอยู่ที่แบบตาตุ่มหมดแล้วอะไม่กล้ากดเข้าไปแล้วพอกดอะมันเหมือนต้องให้ login อีกนิดนึงใช่ปะแล้วพอ login อะมันต้องเลื่อนลงไปดูข้างล่างอะว่าแบบผลเป็นยังไง ตอนนั้นอะแบบทำใจนานมาก แต่เหมือนก็คิดว่าแบบเอออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดก็เลยโอเคแล้วก็แบบเลื่อนค่อยๆเลื่อนถือแบบใบสมัครทุกอย่างเลยนะแล้วมันก็ปิดอะแล้วมันก็แบบมันแบบร้องไห้ไปหมดเลยเพราะมันแบบดีใจมากที่ทำมาแบบทั้งปีอะมัน สำเร็จแล้วอะก็เลยอยากให้ทุกคนอะทำได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากจริงๆอะพี่เหมือนแบบทำประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตนิดนึง ฝากถึงพี่สร้อยพี่สอนหนูแบบดีใจมากจริง ๆ ที่ได้เจอพวกพี่ เพราะว่าพี่ช่วยหนูมาตั้งแต่ต้นจริง ๆ จนถึงจบประมาณแบบปีหนึ่งเลยอะค่ะ ตั้งแต่แบบคลาส portfolio จนถึง interview จนแบบได้ไป interview จริงๆอะคือมันแบบนานมากที่พี่อยู่กับหนูแล้วก็แบบคอยฟังหนูแล้วก็ให้คำปรึกษาดีๆ คอยให้กำลังใจตลอดเลยอะค่ะ หนูแบบซึ้งใจมาก แล้วก็เลยอยากจะขอบคุณอีกครั้งที่พี่แบบไม่ลนตอนที่หนูอยากจะเปลี่ยน innovation ก่อนส่งแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วพี่ก็แบบให้กำลังใจหนูแบบโอเคมันทำได้มันทำทันจริง ๆทำให้หนูแบบเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง จนหนูติดตัวจริงแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากถึงคนที่สนใจอยากเข้าคณะ BAScii อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าเออมันจะทำได้จริง ๆ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดไปเลยแบบใส่สุดมีร้อยให้ล้านอย่างเงี้ยเลย พอมันถึงวันที่ประกาศผลจริงๆอ่ะมันจะไม่รู้สึกเสียดายเลยว่าเออเราไม่น่าแบบกักไว้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนอ่ะมันก็คงจะมีช่วงที่ท้อบ้าง ซึ่งมันไม่เป็นไรเลยจริง ๆ มันก็ต้องมีเหนื่อยจริงๆอ่ะเพราะงั้นค่อยๆทำไป ถ้าเกิดไม่ไหวจริง ๆ ไปมูได้ ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าอยากจะแบบทักมาปรึกษาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาได้ที่IGตรงนี้เลย จะพยายามตอบแล้วก็แบบให้คำปรึกษาให้ได้ดีที่สุดนะ แล้วมาเจอกัน บ๊ายบาย